สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พามาเที่ยวนะคะ โครงการหลวงตีนตกนะคะ อันนี้จะเป็นรีสอร์ทนะคะ ห้องพัก ส่วนตรงนี้นะคะ จะเป็น ลำน้ำอะค่ะ แม่น้ำนะคะ น้ำจะไหลมาเนี่ยค่ะ เป็นลำธาร ไหลยาวผ่าน ด้านนี้ก็จะมี สะพานข้าม ไปห้องพักนะคะ และจุดนี้นะคะ ก็จะมีปลานะคะ จำได้นะคะ ตอนนั้นมา ปลาตัวเล็กกว่านี้นะคะ ตอนนี้ก็โตขึ้นโตขึ้นนะคะ โตขึ้นกว่าเมื่อก่อน ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นปลาอะไรค่ะ ทุกครั้งที่ จะไปเที่ยวแม่กำปองนะคะ จะชอบจอดรถพักที่ โครงการหลวงตีนตกค่ะ แล้วก็ เคยทานข้าวครั้งหนึ่งค่ะ แวะทานข้าวครั้งหนึ่ง อาหารก็โอเคนะคะ แต่ว่าพอดีว่าอาหารที่แม่กำปองอร่อยค่ะ ก็เลยคราวนี้ก็เลยไม่ได้ทานที่ ร้านโครงการหลวง ก็เลยว่าจะไปทานที่ แม่กำปองเลย เพราะว่าอาหารอร่อย วันนี้ก็เลยจะแวะมาทักทายปลา เคยโพสต์ภาพอยู่ใน Facebook นะคะ ถ้าใครเคยจำได้เนาะ ตัวเล็กกว่านี้ค่ะ อันนี้มาทักทายเขาหน่อย ตัวโตขึ้นค่ะ ไม่รู้เหมือนกันว่าปลาอะไร ไม่ทานอาหารนะคะ ไม่ได้สั่งอาหารมาทานนะคะ แต่ว่าสั่งเครื่องดื่มนะคะ วันนี้ น้ำผึ้งนะคะ ผสมมะนาวค่ะ โซดา อร่อยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะไป ขับรถไปต่อกันที่แม่กำปองกันค่ะ วันนี้พาเพื่อนมาเที่ยวนะคะ มีอาหารด้วยนะคะ แล้วก็มีเครื่องดื่ม ต้นไม้นี่ก็โตขึ้นมากเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นห้องพักนะคะ ของโครงการหลวงตีนตกนะคะ จะพาเดินข้ามสะพานนะคะ ได้ยินเสียงน้ำตกไหมคะ เนี่ยค่ะ มันจะเป็นลำธารนะคะ จากทางนู้นนะคะ ไหลมา ทางนี้ค่ะ โน่น น้ำก็ไหลแรงเหมือนกันนะคะ และจุดที่น้องปลาอาศัยอยู่นะคะ ก็คือมุมนี้ค่ะ <laughs> เห็นไหมคะ ชัดขึ้นนะคะ เห็นไหมคะ ตัวโตขึ้นค่ะ ตอนเมื่อก่อนนี่ตัวเล็กนิดเดียวค่ะ ปลา น้องปลาเขาก็จะว่ายอยู่มุมนี้ค่ะ ประจำเลย อันนี้เป็นโครงการหลวงตีนตกนะคะ